ประเด็นที่พรรคประชาชนตั้งคำถามคุณลิซ่าสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีผู้ชมรายการทุกท่านค่ะ สวัสดีคุณเฟิร์นค่ะ แล้วก็สวัสดีคุณสรยุทธด้วย แต่ได้ยินว่าพี่ยุทธเดินออกไปก็ขอสวัสดีพี่ยุทธด้วยค่ะ
พี่ยุทธไปเข้าห้องน้ำค่ะ คุณลิซ่าเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ยุทธกลับมานะคะเดี๋ยว
ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวเฟิร์นสัมภาษณ์คุณลิซ่าก่อนคือโอ้โหประเด็นร้อนเลยทำไมใจร้ายกับท่านนายกจังเลยเดี๋ยวต่อไปจะจำไว้แล้วนะเกินไปแล้วนะคือเห็นคุณลิซ่าตั้งคำถามว่าน้ำเสียงของท่านภริยาท่านนายกคุณจ๋าอ่อนโยนเกินไปแต่ว่ามันก็ดูยังไงคะแฝงคุกคามสื่อเหรอคะในมุมคุณลิซ่า
ค่ะ อืม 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 อืมอืม อืม คือ คือถ้าไม่อยากให้ทุกคนมอง มอง มองผ่านน้ำเสียงและท่าทางขนาดนั้นนะคะ จริงๆแล้วมัน มันเหมือน เหมือนที่ซัพโพสต์ไปเลยค่ะ มันมี มันมีนัยยะบางอย่างซ่อนอยู่ คือด้วยภรรยาท่านนายกรัฐมนตรีอาจจะ เอ่อ มีเจตนาหรือไม่เราไม่ทราบ เพียงแต่ว่าสังคมเองควรจะตระหนักเรื่องนี้มากๆนะคะ ด้วยน้ำเสียงด้วยสีหน้าด้วยบุคลิกมันเป็นเรื่องของบุคคล แต่ด้วยความหมายเนื้อหาของ ของสิ่งที่พูดก็คิดว่าไม่ควรอย่างยิ่งค่ะ ในฐานะคนที่เป็นภรรยานายกรัฐมนตรี แม้คุณจะไม่มีตำแหน่งทางการเมืองใดก็ตาม แต่ต้องอย่าลืมว่าตำแหน่งภรรยานายกรัฐมนตรีมันมาพร้อมกับอำนาจที่มันเหนือกว่าคนอื่นๆอยู่แล้ว การพูดแบบนี้คุณลองพูด คุณลองคิดว่าในฐานะที่เราเป็นพนักงานบริษัทเอกชน ถ้าภรรยาของ ซี อี โอ เจ้าของบริษัทเดินเข้ามาแล้วบอกว่า จำไว้นะ ทำแบบนี้อะไรอย่างเงี้ย ต่อให้มันเป็นน้ำเสียงและสีหน้าที่มัน
ค่ะ
ที่มันดูเป็นกันเอง ก็คิดว่าไม่มีพนักงานคนไหน ไม่มีใครในบริษัทสบายใจแน่ๆนะคะ ถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นก็คิดว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องสำคัญที่ตัวภรรยานายกรัฐมนตรีเองต้องตระหนัก ต้องสำคัญวันนี้คุณขึ้นมาในระดับที่เคียงข้างผู้นำประเทศ ขบคิดกับมันสักนิดหนึ่ง สุขุมกับมันหน่อย รอบคอบกับมันหน่อย กับสิ่งที่พูดในการแสดงสีหน้าท่าทางต่างๆ และการประพฤติกับสื่อมวลชน ก็ไม่ได้บอกว่าสื่อมวลชนแต่ต้องไม่ได้ สื่อมวลชนวิพากษ์วิจารณ์ไม่ได้
ค่ะ
แต่การวิพากษ์วิจารณ์การทำงานของสื่อมวลชน มันไม่ใช่หน้าที่ของภรรยานายกรัฐมนตรีแน่ๆ ถ้านายกรัฐมนตรีรู้สึกถูกคุกคามจากคำถาม
อืม
รู้สึกว่าคำถามนี้เป็นคำถามที่ยั่วยุ นายกรัฐมนตรีจัดการได้เลยค่ะ ให้มันจบตรงนั้น ฉันคิดว่าอันเนี้ยสง่างามกว่า และสิ่งที่ที่ภรรยานายกรัฐมนตรีทำ ฉันคิดว่าเกินขอบเขต เกินขอบเขตไปมาก
อืม
ไม่ใช่หน้าที่เลย
ค่ะ ค่ะค่ะเข้าเข้าใจว่าที่ผ่านมาเราอาจจะไม่ได้เห็นบทบาทภริยาของท่านนายก อาจจะหยอกล้อกับสื่อมวลชนแบบนี้หรือหรือบางมุมก็อาจจะถูกมองว่านี่เป็นการคุกคามสื่อหรือเปล่าคุณลิซ่าก็มองว่าการพูดแบบนี้กับสื่อมวลชนก็ไม่ควรจะพูดเลย
ก็คิดใช่ค่ะ ก็คิดว่าไม่ควรพูดกับใครเลยเนาะ มีหน้าที่ที่เป็นที่เป็นคือเวลาที่เราพูด ก็ไม่อยากจะพูดคำนี้ว่าผู้หญิงเป็นภรรยาเป็นหลังบ้าน คือฉันอาจจะอยากจะใช้คำว่าเป็นคนที่เคียงข้างนายกรัฐมนตรีไปไหน อาจจะรู้สึกว่าสบายใจอบอุ่น ท่านก็ทำหน้าที่นั้นในฐานะภรรยา ท่านไม่ต้องทำหน้าที่ที่มันนอกเหนือกว่านั้น นะคะเพราะว่าท่านเองก็ไม่ได้มีหน้าที่ทางการเมืองไม่ได้มีหน้าที่ในรัฐบาลและเรื่องนี้ที่จะออกมาวิพากษ์วิจารณ์ไม่ได้วิพากษ์วิจารณ์ในส่วนของตัวบุคคลนะคะที่คุณเป็นภรรยาหรือคุณเป็นผู้หญิงหรือคุณเป็นใครก็ตามอันนี้ไม่เกี่ยวกับเรื่องบุคคลเลยการกระทำแบบนี้มันส่งผลกับภาพลักษณ์และความเชื่อมั่นของนายกรัฐมนตรีและความเชื่อมั่นของรัฐบาล
ค่ะ ค่ะ
ก็คิดว่าเรื่องนี้ค่ะภรรยาท่านนายกอาจจะคิดน้อยไปหน่อย
อืม คุณลิซ่าไม่มองว่าว่าจริงๆบริบทแบบนี้อาจจะเป็นเพียงการหยอกล้อกับสื่อมวลชน เพราะว่าจริงๆเท่าที่ดิฉันทราบมาเนี่ยจริงๆสื่อมวลชนก็มีความสัมพันธ์อันดีกับท่านนายกอนุทินด้วยนะคะ คือคือจะมองว่ามันเป็นการหยอกล้อกันเฉยๆได้ไหมคะ
ต้องบอกแบบนี้ค่ะคุณเฟิร์นซะเองก็ก่อนจะเป็นสสเนาะซะก็ทำงานใกล้ชิดกับสื่อมวลชนมากๆเราค่อนข้างที่จะซีเรียสแล้วก็กำชับแกนนำพรรคตั้งแต่อนาคตใหม่ตั้งแต่พรรคก้าวไกลจนเป็นพรรคประชาชนมากๆว่าเวลาที่เราอยู่กันเป็นส่วนตัวเราพูดเล่นเราเป็นเพื่อนเรามีสังคมร่วมกันได้เวลาที่เขาทำหน้าที่เราต้องมีระยะห่างของการทำหน้าที่เพราะหนึ่งคือการให้เกียรติในการทำงานของสื่อมวลชนแม้สื่อมวลชนจะมองว่าเรื่องนี้ไม่ใช่ปัญหาเลยทำไมลิซ่าถึงมองว่ามันเป็นปัญหาถ้าคิดว่านี่เป็นการยกระดับยกระดับการทำงานทั้งของสื่อมวลชนเองและของคนที่อยู่ในแวดวงทางการเมืองเองสังคมมันไปข้างหน้าแล้วค่ะวันนี้ เอ่อในในประเทศที่มันพัฒนาแล้วประเทศที่มันเป็นประชาธิปไตยไม่มีนะคะคนที่เคียงข้างผู้นำคนที่ไม่ได้มีตำแหน่งในในรัฐบาลอย่างเป็นทางการที่คอยติดตามแล้วก็มาชี้หน้าบอกว่ามันเกินไปแล้วนะจำไว้แล้วนะถ้าอยากจะชวนคุณเฟิร์นพูดแบบนี้ถ้าไม่ได้ defend เพื่อว่าสิ่งที่ซะพูดเนี่ยมันชอบธรรมหรืออะไรเนาะถ้าอาจจะเป็นคืออาจจะตีว่าเป็นการวิพากษ์วิจารณ์ก็ได้แต่อยากให้ตัดน้ำเสียงตัดสีหน้าตัดบุคลิกไปถ้าคุณอ่านแค่ข้อความเหล่านี้มันเป็นข้อความที่ที่เกินเกินเกินขอบเขตของของการที่คุณเป็นผู้ติดตามในฐานะภรรยาของผู้นำประเทศไปมากค่ะ
ค่ะ ค่ะ อืม คือเห็นคุณลิซ่าใช้คำว่า power dynamic คือแปลง่ายๆมันบอกว่ามันเป็นความสัมพันธ์เชิงอำนาจที่ดูไม่เท่าเทียมกันสองฝ่าย
อือฮึ
คือมันให้ความรู้สึกว่าเหมือนกับยังไงให้แบบกดกดสื่อมวลชนเหยียดสื่ออย่างนี้เหรอคะ
ค่ะ คือการเป็นสื่อมวลชนกับการเป็นภรรยานายกรัฐมนตรีมันไม่เท่ากันอยู่แล้วค่ะต่อให้คุณใช้น้ำเสียงที่อ่อนน้อมท่าทางที่ดูน่ารักขนาดไหนแต่เหมือนที่จะบอกว่าเอ่อถ้าคุณตัดน้ำเสียงตัดเนื้อหาตัดตัดอะไรตัดท่วงทำนองออกไปทั้งหมดคุณพิจารณาแค่ความหมายของสิ่งที่พูดออกมาอันเนี้ยมันเป็นการใช้อำนาจที่มันเหนือกว่าแน่นอน
ค่ะค่ะ
โอเคสังคมไทยอาจจะขบคิดกับเรื่องนี้มากแค่ไหนถ้าไม่ทราบได้แต่เพียงแต่ว่าการการที่จะจำเป็นที่ต้องพูดเรื่องนี้หนึ่งก็อยากให้คนในแวดวงการเมืองเองคุณซีเรียสกับเรื่องนี้สักหน่อยวันนี้สังคมมันไปข้างหน้าแล้วการที่เราพูดกันว่าเราเป็นตัวแทนของประชาชนเรามาทำงานเพื่อสังคมเรื่องนี้มันไม่ได้แตกต่างกันเลยค่ะการพาสังคมไปข้างหน้าให้มันก้าวหน้ามากขึ้นสิ่งนี้ควรคุณคุณก็ควรให้ความสำคัญวันนี้ ก็ไม่ได้บอกว่าการเป็นนักการเมืองคุณเป็นเพื่อนกับสื่อมวลชนไม่ได้ไม่ใช่นะคะซะเองก็เติบโตมาจากสื่อมวลชนมีเพื่อนในแวดวงสื่อมวลชนเราเป็นเพื่อนกันได้ค่ะแต่เพียงแต่การทำงานเราต้องยกระดับไปพร้อมๆกันซะคิดว่าแล้วเรื่องนี้ถ้าเกิดว่าคุณเฟิร์นพิจารณาดีๆเนี่ยถ้าเรื่องนี้ถ้าเกิดว่าคิดว่ามันไม่ใช่ประเด็นน่ะถ้ามันมันถ้าสื่อมวลชนเองเขาก็คิดว่าเรื่องนี้ไม่ใช่ประเด็นเป็นการหยอกล้อน่ารักกัน
ค่ะ อืมค่ะ
มันจะไม่ออกข่าวขนาดนี้นะคะ
อืมอืม
อ่ะ เพราะฉะนั้นในมุม
นึกออกไหมคะมันจะไม่ออกข่าวขนาดนี้แน่นอนมันจะไม่ถูกวิพากษ์วิจารณ์จาก
อืม
นักวิชาการจากเพจต่างๆที่เขาเข้าใจเรื่องของ
อืม
เรื่องของอำนาจที่เหนือกว่าแบบนี้แน่นอนค่ะ
อ่าก็คือ อ่าคุณลิซ่าก็บอกบอกว่าสังเกตจากการที่สื่อนำเสนอเรื่องนี้ก็เห็นชัดเจนว่าเป็นประเด็นไม่ใช่เป็นเพียงว่าหยอกล้อ
ใช่ค่ะใช่ค่ะพี่ยุทธใช่ค่ะ ใช่ค่ะถ้าคิดว่าถ้าไม่เป็นประเด็นด้วยเซนส์ของคนทำงานสื่อค่ะเขาก็จะไม่นำเสนอเรื่องนี้อย่างพร้อมเพรียงกันไม่โขดข้อความนี้แน่นอนถ้าคิดว่าสื่อเองก็อาจจะไม่ได้ชี้นำว่าเรื่องนี้ผิดถูกแต่พอการนำเสนอเรื่องนี้ออกมาถ้าคิดว่าคนทำงานทุกคนมันเอ๊ะอยู่แล้วอะค่ะ
อืม อืม อ่าคุณลิซ่าเองเป็นนักข่าวมาก่อนถูกไหมฮะ
ใช่ค่ะพี่ยุทธเป็นนักข่าวมาก่อนค่ะ
อ่าเพราะฉะนั้นลักษณะอย่างนี้ในมุมคุณลิซ่าถ้าอาศัยสวมวิญญาณเป็นนักข่าวจะรู้สึกว่ายังไง
ซึ่งก็รู้สึกว่ามันไม่ควรเนาะมันไม่ควรเราทำหน้าที่สมมุติว่าถ้าเป็นนักข่าวในวันที่เรียนจบใหม่ๆไปนั่งอยู่รอสัมภาษณ์นายกรัฐมนตรีแล้วนิ้วชี้อันนั้นชี้มาตรงซึ่งไม่รู้ว่าเขาต้องการที่จะชี้ใครนะคะแต่ถ้านั่งอยู่ตรงนิ้วชี้นั้นก็คงไม่กล้าเท่าไหร่ที่จะนำเสนอข่าวต่างๆออกไปไม่กล้าเท่าไหร่ที่จะยิงคำถามที่มันควรจะถามออกไปอันนี้จะพูดตรงๆ
อืม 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 อืม
ว่าก็คงไม่ไม่ไม่กล้าขนาดนั้นเพราะว่าเราไม่รู้ว่าเราเราไปสร้างความไม่พอใจขนาดนั้นหรือเปล่าเราไปสร้างความไม่สบายใจให้แหล่งข่าวหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยถ้าคิดว่าท่าทีแบบนี้ค่ะเราควรจะเราควรจะระมัดระวังเนาะในฐานะคนที่มันมีอำนาจที่มันมากกว่าปล่อยให้สื่อมวลชนเขาทำงานไปค่ะเอ่อสุดท้ายแล้วประชาชนจะโอเคหรือไม่โอเคกับข้อมูลที่สื่อนำเสนอถ้าก็อยากให้ประชาชนเขาเขาเป็นคน
อืม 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 อืม
feedback เอง
อืมอืมก็คือ อ่าก็เดาใจสื่อไงหมายถึงว่าสื่อตอนนั้นน่ะจะรู้สึกไหมว่าการพูดอย่างนี้มุมหนึ่งก็คือเหมือนปรามเหมือน
<laughs>
อ่าคำว่าคุกคามอาจจะหนักไปเข้มไป
ค่ะค่ะค่ะ
อาจจะใช้คำว่าปรามสื่ออย่างเงี้ย
ค่ะ
หรือสื่อบางคนอาจจะรู้สึกว่าโอ๊ยภรรยานายกหยอกเราไม่มีอะไรหรอกอ่าคุณลิซ่ามองในมุมว่าคือเรื่องนี้เนื่องจากว่าภรรยานายกคุณจ๋าเนี่ย
อืม ค่ะ
อ่าโดยอริยบทเนี่ยคือยิ้ม
ค่ะ
ยิ้มเป็นส่วนใหญ่แต่ก็มีบางช่วงที่ชี้ อาจจะถ้าดูเฉพาะเนื้อหาเนี่ยคือคำ
ค่ะ
มันจะมีคำว่าทำไมใจร้ายกับนายกจังเลย
ค่ะ ค่ะ
ตอบเดี๋ยวต่อไปจะจำไว้แล้วนะ
ค่ะ
อ่า แล้วก็บอกทำไมใจร้ายกับนายกขนาดนี้
ค่ะ
คือถ้าดูเฉพาะคำเนี่ย เออก็ประมาณว่าจำไว้นะ
อืม
แต่พอดูหน้าเนี่ยภรรยานายกก็ยิ้มยิ้มนะคุณลิซ่านะ
ค่ะคืออย่างนี้ค่ะพี่ยุทธเหมือนที่จะบอกว่าถ้า มันจะไม่เป็นประเด็นเลย ก็คงไม่มีการนำสิ่งนี้ออกมาเนาะจะไม่ได้บอกว่าเพื่อนๆสื่อมวลชนหรือว่าสื่อมวลชนเองอยากจะนำเสนอเรื่องนี้เป็นสีสันจะคิดว่ามันมีนัยยะที่ซ่อนไว้มากกว่านั้น
ครับ
สื่อมวลชนเองก็อาจจะมีมีมีความรู้สึกบางอย่างของของข้อความเหล่านี้
อืม
มันเลยมีการนำเสนอสิ่งนี้ขึ้นมา และพอมันมีการนำเสนอสิ่งนี้ขึ้นมาการเป็นคุณค่าของข่าวอะค่ะ พอเวลานำเสนอออกมาถ้ามันไร้สาระจริงๆ มันไม่ถูกพูดถึงในสังคมขนาดนั้น แต่ว่าเรื่องนี้จะคิดว่ามันมีเรื่องที่เราควรที่จะพูดคุยแล้วก็ขบคิดกันแต่ถ้าเกิดว่าจะมองว่ามันเป็นเรื่องหยอกล้อกันไร้สาระเป็นเรื่องที่ไม่ควรเอามาเป็นประเด็นแบบนั้นก็ได้
อืม อืม อืม
แต่ในฐานะคนที่ยืนอยู่ในในในสังคมที่บอกว่าเราต้องการสร้างสังคมที่เป็นประชาธิปไตยสังคมที่มันก้าวหน้าก็คิดว่าไม่พูดเรื่องนี้เลยไม่ได้ค่ะ
อืม
ไม่พูดก็ไม่ได้มีเจตนาที่จะที่จะที่จะต่อต้านที่จะเขาเรียกอะไร ที่จะโจมตีภรรยานายกไม่ได้มีไม่ได้มีเจตนาที่จะปกป้องสื่อมวลชน เพียงแต่ว่าจะอยากให้ทั้งสองคนทั้งทั้งทั้งสองฝ่ายอะค่ะทั้งภรรยานายกรัฐมนตรีเอง
อืม อืม
ทั้งสื่อมวลชนเองก็คิดว่าเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องปกติที่จะมีการพูดคุยกันในในฐานะคนที่มีตำแหน่งที่มีอำนาจที่เหนือกว่า
อืม
กับคนที่ต้องทำงานกับกับคนที่มีอำนาจอะค่ะ
อืม
อันนี้คือประเด็นหลักมากกว่า
อ่า อ่าก็คือในมุมมองคุณลิซ่าซึ่งเป็นนักข่าวเก่าปัจจุบันเป็นสสพรรคประชาชน
ค่ะ
ไม่คิดว่าเรื่องนี้จะสามารถทำได้เป็นปกติไม่ควร
ไม่ควรค่ะ ควรจะควรจะควรจะสุขุมกว่านี้
อืม
ควรจะขบคิดกับมันมากกว่านี้สักหน่อย เราหยอกเล่นกันได้ค่ะ ถ้ามันไม่มีกล้องวางอยู่ ไม่มีไมค์วางอยู่เราเราเป็นเพื่อนกันกันได้อยู่แล้ว
อืม อืม อืม
หยอกล้อหยอกหยอกเล่นกันได้อยู่แล้วค่ะ ไม่ได้มีปัญหาอะไร
อันนี้ถามลึกไปอีก อ่าคุณภคมนคิดว่าภรรยานายกเจตนาไหม
ค่ะ อืมก็เหมือนที่เขียนไปค่ะพี่ยุทธก็จะไม่สามารถที่จะเดาเจตนาได้ แต่เพียงแต่ว่าถ้าท่านไม่เจตนาท่านก็อยากให้การการออกมาพูดของท่านในครั้งนี้
อืม
หรือว่ามีหลายคนที่วิพากษ์วิจารณ์ให้ท่านนำไปคิดและไม่ให้มันเกิดขึ้นอีกในอนาคต
อืม
แต่ถ้าต่อให้แต่ในอีกอีกขณะเดียวกันถ้าท่านเจตนาก็คิดว่าอันนี้เป็นเรื่องที่สำคัญมากๆ และท่านอย่าคิดว่าสังคมไทยเขาไม่มีใครเขารู้ทัน
อืม
เขารู้ทันค่ะ
อืม
ตัดน้ำเสียงออกไป
อืม
ตัดท่าทางออกไป และคำนึงหน่อยว่าวันนี้ตำแหน่งของท่านแม้จะไม่ได้อยู่ในในในตำแหน่งที่เป็นตำแหน่งของรัฐบาล
อืม อืม
แต่มันมีอำนาจมาพร้อมกัน
อืม
มันมีศักดิ์ทางสังคมที่มันสูงกว่าคนอื่นๆ
อืม
ซีเรียสกับมันหน่อย จริงจังกับมันหน่อยค่ะ
อืม
เพื่อความสง่างามของคนที่ท่านเคียงข้าง เพื่อความเชื่อมั่นของภาพลักษณ์ของรัฐบาลด้วย
ครับ คือปกติ คู่สมรสของนายกรัฐมนตรีก็มักจะไม่ค่อยมีบทบาทลักษณะนี้นะในอดีตที่ผ่านมาอันนี้ก็ถือว่าเป็นเคสแรกๆนะคุณลิซ่านะ
ค่ะ ค่ะค่ะ ใช่ค่ะเอ่อมันมันจะมีคนบางกลุ่มนะคะ
เออ
ที่เวลาที่จะออกมาวิจารณ์ทางการเมืองหรือว่าเอ่อพูดคุยเอ่อเขาเรียกอะไร แสดงความคิดเห็นทางการเมืองก็จะบอกว่าที่เวลารัฐบาลของพรรคเพื่อไทยวิจารณ์แรงกว่านี้ ซึ่งถ้าพูดกันตามตรงก็ไม่เคยวิจารณ์คนอื่นๆที่ไม่ได้อยู่ในตำแหน่งของรัฐบาลเลยนะคะ จะทำจะวิจารณ์คนที่อยู่ในในตำแหน่งแต่ในขณะเดียวกันพวก
อืม อืม
บุคคลเหล่านั้นเขาไม่เคยทำอะไรที่จะเกินขอบเขตหน้าที่ของให้มันน่าเกลียดเลยอะค่ะ
อืมอืมอืม
อืมค่ะ
อืม
อ่ะเพราะฉะนั้น ตามดูกันต่อไปว่าเดี๋ยวคงมีการชี้แจงแหละเพราะเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์เกิดขึ้นแล้วขอบคุณมากคุณภคมนเช้าวันนี้
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณพี่ยุทธมากๆนะคะขอบคุณรายการมากๆค่ะ
ขอบคุณครับ อ่ะ รองโฆษกพรรคประชาชนอ่ะจริงๆจะถามต่อแหละเดี๋ยวโดลิซ่าต่อว่า คือ อ่ะก็จะมีบางคนบอกก็คุณไปโหวตเลือกเขามาเอง
อืม
นายกอ่ะ
ค่ะ
แต่บังเอิญกรณีนี้เป็นภริยานายกไม่เกี่ยวไม่ต้องถาม